สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดียามสายๆนะคะ ป้านุชจะอุ้ยตัวอะไรน่ะ
Mm.
<laughs> กวางเหรอ
Yeah.
<laughs> กวางวิ่งหนี ป้านุชจะมาออกกำลังกายนะคะทุกคนจ๋า เนี่ยป้านุชชอบมาเดินออกกำลังกาย แถวในป่านี่นะคะทุกคน เขาจะมีทางเดินอ้อมเขาเนาะ เนี่ย you can stay เอา more
Mm. Mm.
บอกให้แฟนไปจอดรถข้างหน้าที่เราเคยมาเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวป้านุชก็จะพา ไปเดินออกกำลังกายนะคะทุกคน อันนี้ก็คือป่าเห็ดเหมือนกันนะคะ กว้างมากแต่ไกลจากบ้านป้านุชเลยนะคะทุกคน ป้านุชก็อยากมาเดินออกกำลังกายด้วย แล้วก็มาดู เห็ดด้วยนะคะทุกคนว่าเขาจะขึ้นหรือยังเนาะ แต่วันนี้มาเดินออกกำลังกายนะคะ จะเดินดูเห็ดข้างๆเฉยๆเนาะไม่เดินดูข้างในนะคะทุกคน แค่นี้ก็ สวยงามแล้วเนี่ยดู <laughs> ฝนมันเริ่มตกเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะพาไปเดินเลยนะคะทุกคน เดินไปเรื่อยๆเนาะจะจอดรถตรงนี้นะ ถึงแล้ว พากันไปเดินเลยเนาะทุกคนจ๋ามาตามมานะคะทุกคนจ๋าไปเดินกันเลยนะคะทุกคนจ๋า <laughs> ป้านนท์มาเดินออกกำลังกายเนาะ นี่เขาก็จะมีอ้อมเขานะคะทุกคน จะมีไปเรื่อยๆเนาะแล้วแต่เราจะเดินไปทางไหนนะคะ เดี๋ยวป้านกจะเดินขึ้นเขาไปทางนี้นะคะ คนจ๋า โอ้สายหน่อยนะคะ ดู นี่ เดินขึ้นเขาไปเลย โน่น เดินไปเรื่อยๆ ป้านุชก็ได้ เอารถมานะคะทุกคนวันนี้ มันเดินมาไม่ถึงเนาะมันไกล โอ้เหนื่อยแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวป้านุช ขอหยุดแป๊บนึงทุกคนจ๋า ป่าต้นไม้นี่ก็สวยนะคะทุกคนเนี่ยต้นไม้เนี่ย เวลาเขาโตแล้วเดี๋ยวเขาก็ตัดไปขายเนาะทุกคน เดี๋ยวเดินต่อนะคะทุกคน ตอนนี้ป้านุชก็ เดินมาไกลมากแล้วนะคะทุกคนก็จะเดินต่อนะคะ จะเดินต่อไปตรงนี้ นู่นเป็นป่าอีกนะคะทุกคนถ้ามาคนเดียวป้านุชก็ไม่กล้ามาเนาะ อยากสิงกะก็มาแน่ละเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว
Oh, here?
เยอะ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 
It's not too wet.
อิ่มแต่ ไปทางนี้นะคะทุกคน จะไปทางงูก็เป็นป่านะคะ แต่ป้านุชจะลงไปตรงนี้นะคะทุกคน เดินอ้อมเขาเนาะแล้วก็ลงเขานะคะทุกคนจ๋า ดูนะคะ โอ้ต้นไม้สูงมากทุกคนจ๋าดูนะคะ พากันไปเลยนะคะทุกคนตามมาเลยนะคะ ตอนนี้ป้านุชก็เดินทะลุออกนี่เลยนะคะทุกคน กลัวหลงเหมือนกันเนาะ ออกนี่แล้วก็ออกไปนู่นอ้อมเขาไปอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปที่รถเนาะ ตอนนี้ก็ได้ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนจ๋า ตามมาเลยนะคะ ป้านุชก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็ได้หยุด <laughs> ตรงนี้ก่อนนะคะจะโดนน้ำเนาะเย็นมากเลยทุกคน เย็นเย็นนะคะทุกคนจ๋าอากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวดูนะน้ำ โอ้ย น้ำเย็นเชียบเลยทุกคนดูนะคะ น้ำใสสะอาดมากทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า ฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย